สวัสดีครับ ผม joe tiwat ศรีคงนะครับ ในวันนี้เราจะมาทดสอบกันนะครับว่าตัวเจ้าโดรน DJI NEO ที่ในคลิปทดสอบต่างๆ บอกว่าเสียงดังนะครับ เสียงดังเหมือนกับเสียง วี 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 วิ่ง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 เวลาที่เราออกไปถ่ายรูปถ่ายคลิปนะครับ ตามที่ที่มีคนบุคคลภายนอกอยู่นะครับ ในที่สาธารณะเนี่ย จะเป็นการรบกวนคนอื่นมากน้อยแค่ไหน จะมาทดสอบโดยการใช้แอปพลิเคชันในการวัดเสียง และเสียงของตัวโดรนนะครับ จะเข้ามารบกวนเวลาเราถ่ายคลิปถ่ายวิดีโอหรือไม่ โดยการใช้การบันทึกเสียงผ่านตัวไมค์ของตัวโทรศัพท์มือถือ และตัวไมค์นอกนะครับของ Hollyland Lark เอ็ม ทู ตัวนี้นะครับ ผลจะเป็นยังไงไปลองกันดูครับ และนี่ก็คือเสียงของเจ้า DJI NEO นะครับ เสียงก็ดังวีวีวีวิงวิงแบบนี้นะครับ ในกรณีที่เราบินในพื้นที่ปิด เสียงก็จะรบกวนพอสมควรนะครับ มาทดลองใช้ตัวแอปพลิเคชันในการวัดเสียงของระบบ Android นะครับ โดยวัดที่ระยะห่างจากตัวโดรนประมาณ หนึ่ง เมตร เสียงค่าที่ได้ก็นะครับอยู่ระหว่าง หกสิบ นะครับ หกสิบถึงเจ็ดสิบ เดซิเบล ใช้เวลาวัดอยู่ครับประมาณ สามสิบ วินาทีนะครับ ค่าเฉลี่ยทั้งหมดนะครับอยู่ที่ หกสิบแปดจุดสาม เดซิเบล เสียงก็ประมาณเสียงห้องประชุมทั่วไปนะครับ ต่อไปเป็นการบันทึกเสียงโดยใช้ไมค์โทรศัพท์และไมค์นอก เป็นการทดลองบันทึกเสียงโดยใช้ไมค์ของตัวโทรศัพท์มือถือเองนะครับ ลองรับฟังดูว่าจะมีเสียงของตัวโดรนเข้าไปในตัวไมโครโฟนของโทรศัพท์หรือเปล่า จากนี้จะเป็นการต่อไมค์นอกนะครับ โดยใช้ตัว ยู เอส บี Type C นะครับ ใช้กับไมค์ของ Hollyland นะครับ ขอ connect สักครู่ ตอนนี้ไฟสีเขียวขึ้นนะครับ จะอยู่ในโหมดของการตัดเสียงรบกวนนะครับ โหมดตัดเสียงรบกวนนะครับ คาดว่าเสียงตัวโดรนก็น่าจะไม่เข้าไปนะครับ ลองใช้อยู่ในโหมดปกติที่ไม่ได้มีการตัดเสียงรบกวนนะครับ เป็นโหมดโมโนนะตัวนี้เป็นสีฟ้านะครับ โหมดโมโนสีฟ้านะครับ ก็คาดว่าเสียงของตัวโดรนก็ไม่เข้าไปในการบันทึกเสียงของโทรศัพท์เหมือนกันนะครับ ดังนั้นคาดว่าในการบันทึกนะครับ สามารถใช้โหมดติดตามนะครับ และเสียงของตัวโดรนก็ไปจะไม่เข้าไปรบกวนเสียงพูดนะครับ เวลาเราบรรยายหรือทำคลิปต่างๆ ก็สามารถเป็นผู้ช่วยในการติดตามได้ตามปกติเลยครับ
ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์นะครับกับหลายๆท่านที่กำลังพิจารณาว่าเจ้าโดรน DJI NEO เนี่ยถ้าเอามาแล้วจะเหมาะกับการใช้งานของเราหรือไม่นะครับ มาสอดคล้องกับการทำคอนเทนต์ทำคลิปของเราต่างๆหรือเปล่านะครับ ก็เป็นข้อมูลในการตัดสินใจเบื้องต้น ไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไป ขอบคุณมากครับ